ฮัลโหล FC ทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับนุ่นจัดให้ EP 3 ค่ะ วันนี้นุ่นเอารถหลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายรุ่นมาให้ดูนะคะ วันนี้มีทั้งรถเก๋งค่ะ Toyota Yaris นะคะ แล้วก็มี Honda City ค่ะ มี Toyota Cab Isuzu Cab Mitsu Nissan แล้วก็ Mazda นุ่นมีมาให้วาไรตี้หลากหลายมากทุกรุ่นทุกยี่ห้อเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆแฟนคลับของนุ่นทุกคนดูกันวันนี้นะคะ เรามาเริ่มที่คันแรกกันดีกว่า เพราะว่านุ่นมีรถหลายคันมาแนะนำค่ะ คันแรกกับ Toyota Yaris สีขาวจั๊วบอกเลยว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ เพราะว่าเวลาที่นุ่นไปกรุงเทพนุ่นเช่ารถ Yaris ขับนะพี่ๆบอกเลยว่าทั้งวันนะแทบจะไม่ต้องเติมน้ำมันเลยจากรังสิตนะคะ ไปสุวรรณภูมิจากสุวรรณภูมิมารังสิตเนี่ยแทบจะไม่ต้องเติมน้ำมันเลยค่ะพี่ๆมันประหยัดน้ำมันมากๆ ด้วยความที่เขาเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะ แล้วก็ Toyota Yaris รุ่นนี้เป็นตัว G นะคะ ปี 61 64,887 กิโลเมตรค่ะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ ด้วยความกระจังหน้าของ Yaris เป็นอะไรที่จมูกเขาจะเรียวๆแบบนี้ ถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็จมูกโด่งเลยค่ะ ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมแล้ว ตาเขานะคะเรียวเฉียวไปถึงข้างๆแบบนี้นะคะ บ่งบอกถึงความหรูหราเท่และไฮโซดูกระจังหน้าของเขาค่ะ ประดับตกแต่งมาเข้ากันอย่างลงตัวเลยทีเดียวสเกิร์ตรอบคันที่แต่งมาให้แล้วคันนี้คือได้ไปครบพร้อมมากๆ และแม็กของเขาทั้ง 4 เส้นเป็นแม็กเดิมจากโรงงาน ซึ่งแม็กเดิมๆของเขามันเข้ากันกับตัวรถสีขาวมากๆ คือรถสีขาวเนี่ยถ้าเป็นแม็กสีเงินเขาจะดูแล้วมันจะดูแบบเข้ากันอย่างลงตัวและหรูหรานะคะ ตัวคิ้วกันสาดประตูนะคะ ตกแต่งมาให้แล้วของ Toyota Yaris มือจับเป็นสีเงินค่ะ เรามาดูข้างในกันค่ะ โอ้โห ข้างในนะคะบ่งบอกถึงความหรูหรามากๆ เพราะอะไร เพราะเบาะเป็นสีน้ำตาล พี่ๆเบาะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เขียนว่า Yaris เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ซึ่งความเป็นเบาะหนังของเขาจะทำให้เปื้อนยากมากๆ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ทางด้านซ้ายและขวามีปุ่มโทรเข้าโทรออกเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเพลงได้สบายๆ ตรงนี้ค่ะเป็นที่ใส่ซีดี ใครมีซีดียังฟังได้อยู่นะ สมัยนี้ยังฟังได้อยู่มีที่เสียบชาร์จ USB ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ air conditioner ที่เย็นฉ่ำทั่วถึงทั้งรถจริงๆ เกียร์ออโต้ค่ะ ใครขับ manual ไม่เป็นคันนี้เกียร์ออโต้นะ หรูไปตั้งแต่เบาะหรูไปตั้งแต่พวงมาลัย แล้วก็ยังมาหรูที่เกียร์อีก คันนี้ให้ราคาดีๆ คุ้มๆเลย ใครที่ชอบดูนุ่นจัดให้บอกแล้วว่าดูแล้วได้ราคาดีแน่นอน เปิดราคากันไปสวยๆเลยที่ 390,000 บาทเท่านั้นค่ะ 390,000 บาทนะฟังไม่ผิดเลยกับคันแรกสวยมากๆ Toyota Yaris สีขาวค่ะ คันที่ 2 ที่อยากจะแนะนำโอ้โห ถ้าเป็นแบรนด์ Honda แบรนด์หลักของรถเก๋งเราจะลืม Honda ไปไม่ได้ คันนี้เป็น Honda City ค่ะ ปี 66 ระยะทางการใช้งาน 22,377 กิโลเมตร เครื่องยนต์ 988 cc นะคะ ซึ่งประหยัดน้ำมันเหมือนกันเป็นรถคันเล็กๆนะคะ ขับในเมืองจอดได้ง่ายๆ จะถอยจอดตรงไหน ถ้าใครถอยจอดไม่เก่ง City Yaris ตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่ถอยจอดยังไม่เก่ง เข้าซองยังไม่ค่อยได้ หรือว่าเอาไปฝึกขับรถ เอาไปมหาลัย เอาไปโรงเรียน เอาไปทำงานเป็นรถยนต์คันแรก คันนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครไม่ชอบสีขาวมาเอาสีดำไป สีดำจะดูถึงความ นิ่งสุขุม หล่อแล้วก็เท่ในตัว กระจังหน้า Honda เห็นไหมคะว่าจมูกเขาจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ เพิ่มความเท่ให้กับรถสีดำไปอีกนะ สัญลักษณ์ของ Honda เป็นสี Silver ค่ะ คันนี้เข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ จับแล้วร้อนเลย แตะพวงมาลัยแตะรถร้อนเลยเพราะอะไร เพราะเพิ่งเข้ามาสดๆ ร้อนๆนะคะ ตัวแม็กของเขาถึงจะไม่มีแม็กแต่เขามีฝาครอบล้อมาให้แล้วนะคะ ทั้ง 4 เส้นนี้มีฝาครอบล้อมาให้เรียบร้อยค่ะ นะเราจะมาดูข้างในกันดีกว่า ข้างในของรถซิตี้คันนี้ค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง นุ่นแนะนำเลยถ้าเกิดว่าใครชอบความเท่ความเก๋ต้องเอารถสีดำเพราะข้างในของเขาเนี่ยตัวเบาะเขานะคะ รูปทรงจะเป็นเรียวๆ เป็นเบาะกำมะหยี่สีดำค่ะ แล้วก็มีลายนะคะ ตารางตารางให้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ หน้าจอดิจิตอลเล่นเพลงนะคะ โทรเข้าโทรออกเสียบชาร์จ Apple CarPlay ได้ระบบ Airbag ครบพร้อม เกียร์ออโต้ค่ะ แล้วแอร์ test ให้ทุกคันก่อนออกไปแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ทุกคันค่ะ อยากให้ใช้งานได้นานๆ ก่อนจะออกไปนุ่นเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ทุกคันค่ะ ลูกค้าเอาไปใช้ได้ยาวๆนะ คันนี้นะคะ เปิดราคาให้สำหรับเกียร์ออโต้สีดำรถซิตี้ราคาที่ 430,000 บาทค่ะ 430,000 บาทเท่านั้น ถ้าสำหรับนุ่นนุ่นเป็นคนชอบรถสีขาว ถ้านุ่นชอบรถสีขาวนุ่นก็จะเอายาริส แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบรถสีที่แบบเข้มหน่อย เปื้อนยากหน่อยไม่ต้องล้างบ่อยก็เอารถสีดำไปนะคะ คันนี้ 430,000 บาท ย้ำช่องทางการติดต่อก่อนนะคะ ถ้าสนใจรถโทรไปได้เลยที่ 0858858495 หรือ Line ID ที่ KNGC888 ได้เลยค่ะ มารถเก๋ง2 คันไปแล้วมาคันที่ 3 กับพี่รถกระบะ 4 ประตู กระบะ 4 ประตูคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะสำหรับใครที่เบื่อสีขาวเบื่อสีดำเพราะว่าในท้องถนนสีขาวกับสีดำเยอะเหลือเกินมากมายเหลือเกินพี่เบื่อมากเลยค่ะน้องพี่อยากได้รถที่สีไม่เหมือนใครพี่มาเอาไปจากคันนี้สีบรอนซ์เงินค่ะ คันนี้นะคะเป็นปี 2023 ค่ะ มาอยู่ที่ 14,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ เป็น 4 ประตูค่ะ Toyota Revo 4 ประตูกระจังหน้าพี่เขาใหญ่ big big มากๆ สีดำตัดกับสี silver มีกรอบสี silver ให้อีกพร้อมนะคะ ตาโตโตหรูๆตกแต่งนูนๆตรงนี้นะคะ พี่ๆค่ะน่าสนใจน่าจัดไปในช่วงปีใหม่นี้พี่ๆอยากได้พี่ๆรีบเข้ามาจัดกันแม็กทั้ง 4 เส้นนุ่นเปลี่ยนให้ใหม่แถมให้เรียบร้อยแม็กทั้ง 4 เส้นเปลี่ยนแล้วดุมเป็นสีแดงนะคะ ดุมล้อสีแดงแล้วก็แม็กเป็นสีดำแล้วก็ตัววงล้อของแม็กเป็นสี silver ตัดกันเป็นสี silver เช่นเดียวกันนะโอ้โหคันนี้บอกเลยว่าแค่แม็กก็คุ้มแล้ว4เส้นนี่เกือบ 20,000 นะคะพี่ๆได้ไปคุ้มเลยแค่แม็กคุ้มแล้วก็คิ้วกันสาดประตูคันนี้มีให้นะคะ เข้ามาดูข้างในกันนะคะ ข้างในจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ซึ่งคันนี้เบาะจะเป็นลายแบบแวบๆแวบๆนะคะ จะเหมือนมีกากเพชรอยู่นะคะ มีความหรูหราไฮโซในตัวนะคะ เบาะเป็นกำมะหยี่สีดำค่ะ แล้วก็พวงมาลัยแบบนี้นะคะ เป็นวงแบบนี้นะคะ ถึงจะไม่มีพวงมาลัย multifunction นะคะ แต่ก็ใช้งานสะดวกสบายเหมือนกัน นาฬิกาบอกเวลาดิจิตอลค่ะ แล้วก็ดูนะคะ หน้าจอ LCD ใหญ่ ๆ แบบนี้เอาไว้ดูทางดูแผนที่ฟังเพลงได้หมดระบบ Airbag คู่หน้าค่ะ แล้วคันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะสำหรับใครที่ขับเกียร์ manual เป็นแนะนำมากๆเลยอยากให้มาจัดไปค่ะ เพราะว่าคันนี้ราคาเบาๆ เมื่อเอามาเปิดใน YouTube ให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ เบาจริงๆ สบายกระเป๋าจริงๆ ผ่อนง่ายจริงๆ คันนี้ 490,000 บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห แต่ละคันนะคะ ราคาดีๆ ทั้งนั้นเลย ไม่มาจัดเสียใจนะจ๊ะบอกเลยนะคะ กระบะสีดำนุ่นก็มีกระบะสีดำนะ4ประตูสีดำมีให้เช่นเดียวกัน คันนี้เป็น isuzu ค่ะ ใครที่ชอบแบรนด์ isuzu เข้ามาดูกันนะคะ คันนี้เป็น D-Max 4 ประตูปี 65 ค่ะ ไมล์ 15,469 กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล 1,900 ซีซี กระบะ isuzu ไม่ต้องพูดอะไรมาก สายลุยสายเท่สายแกร่งอยู่แล้วนะคะ ไปที่ไหนเครื่องยนต์เขาดีนะ ความแน่นความแบบ คือแบบเวลาที่เราไปไหนเนี่ยเราต้องการรถที่เราไว้ใจรถที่เราเชื่อใจ isuzu เราเชื่อใจในแบรนด์เขาได้ถึงความแกร่งความอึดความถึกความทนนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นสี silver ตัดกับสีเทาอ่อนนะ แล้วก็มีตัวหนังสือสี silver isuzu ตรงนี้นะคะ ไฟ LCD ไฟ Daylight นะคะ ไฟตัดหมอกมีให้แล้วนะกับคันนี้นะคะ เป็น 4 ประตูนะคะล้อแม็กยิ่งเท่เลยพี่ค่ะแม็กเป็นสีดำตัดขอบกับสี silver นะคะรถสีดำแม็กสีดำอะไรจะเข้ากันอย่างลงตัวขนาดนี้ ดูผู้ดีผู้ดีดูดีๆเอาไปเลยค่ะ คันนี้แบบราคาดีมากๆ ข้างในเราต้องดูข้างในนะ ดูข้างนอกเราต้องดูข้างใน ข้างในเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำแล้วก็มีลายแล้วก็มี ตรงแบบได้สีขาวตัดทำให้ตัดกันได้อย่างลงตัวนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ทางด้านซ้ายมือค่ะ ของ isuzu เอาไว้ปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงหน้าจอ LCD ยังไม่แกะเลยนะคะ ยังซีลพลาสติกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ โทรเข้าโทรออกได้นะคะ ปรับแบบนี้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็แอร์เย็นๆ 2 ด้านนะคะ ที่ใส่ของมีให้เยอะมากๆ ตรงนี้ก็ใส่ของได้นะ ตรงนี้ก็ใส่แว่นตาได้นะคะ เห็นไหมที่ใส่ของเขาเยอะจริง ๆ ค่ะ แต่คันนี้ความพิเศษของเขาคือเกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆ เกียร์ออโต้นะคะ คันที่แล้วเป็นเกียร์ manual คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ตอบโจทย์ให้กับสาวๆ คนไหน สาวๆ ท่านไหนที่แบบบางทีขับไปรับลูกแทนแฟน บางทีขับไปทำงานหรืออยากขับรถ 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ขับได้ทุกเพศ ขับได้ทุกวัย ขับได้ทันใจเอาไปเลยค่ะ คันนี้ราคา 570,000 บาทค่ะ 570,000 บาทนะคะ มากันที่มิตซูบิชิบ้าง แบรนด์หลักเรามาหมดแล้วนะ toyota ฮอนด้าแล้วก็ isuzu เรามาทางแบรนด์รองที่ถึงว่าเขาจะเป็นแบรนด์รองแต่เขาไม่เป็นรองใครที่มิตซูบิชิกันบ้าง คันนี้เป็นมิตซูบิชิไททัน4ประตูค่ะ ปี 66 ไมล์ 28,276 กิโลเมตร บอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆ เจ้าของเดิมน่าจะไม่ได้ใช้เลยเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีค่ะ กระจังหน้ามิตซูบิชิมองปุ๊บรู้ปั๊บต่อให้ปิดตรามิตซูก็รู้เลย เพราะเขาจะมีความเป็นเหลี่ยมข้างหน้าตรงจมูกเขาแบบนี้นะคะ ต่อไปด้วยไฟแล้วก็มีขีดข้างๆแบบนี้ค่ะ แล้วตัวไฟตัดหมอกเขาโอ้โหเท่มากเห็นไหมคะพี่ๆไฟตัดหมอกของคันอื่นจะเล็กๆ แต่อันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่ามือนุ่นเลย ใหญ่กว่ามือนุ่นอีกนะ คือไฟตัดหมอกเขาก็สวยตัวกระจังหน้าเขาก็สวยมันรับกันกับจมูกรับกันหมดเลยลงตัวมากคันนี้ คันนี้เป็นสี silver หรือสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับใครไม่ชอบสีขาวสีดำบอกแล้วมาเล่นสีบรอนซ์เงินกัน ตัวแม็ก พี่ๆอยากให้เห็นแม็กของเขานะคะ ใหม่ทั้ง 4 เส้น คือเวลาวิ่งไปนี่คือแค่แม็กพี่ก็เด่นแล้วค่ะ 3 บ้าน 8 บ้าน 5 บ้านมองเห็นแม็กพี่ก่อนเลยรู้เลย โอ้โห คนนี้ดูมี taste มากๆนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ manual ค่ะ ครบพร้อมอยู่แล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนชอบแบรนด์รองที่ไม่เป็นรองใคร แนะนำมาจัดพี่มิตซูไป เราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คันนี้ขายราคาให้ถูกมาก ถูกจริงๆ ด้วยปี 66 ปีแค่ใหม่แค่ปีเดียวเองรถนี้เทียบเท่ารถใหม่ได้เลย แต่นุ่นขายเพียง 470,000 บาทค่ะ 470,000 บาท และขอย้ำช่องทางการติดต่ออีกรอบค่ะ 0858858495 หรือแอดไลน์ที่ KNGC 888 ได้เลยค่ะ มากันที่แบรนด์รองรุ่นต่อไป ถ้าต้องการแบรนด์รองราคาถูกแต่คุณภาพดี แนะนำเป็น nissan ค่ะ แล้วก็สีไม่เหมือนใครนะคะ ขับเข้าไปในหมู่บ้านเขาบอกโอ้โห ฉันรู้เลยว่าของบ้านหลังไหน คันนี้นะคะ nissan นาวาร่าแคปปี 62 ค่ะ ปี 62 9,907 กิโล คันนี้นุ่นบอกเลยว่าความพิเศษนุ่นขายไม่ถึง 300,000 บาท คันนี้ 2,500 ซีซีกับกระจังหน้า nissan แบบนี้นะคะ พี่ๆรู้เลยกระจังหน้าแต่ละรุ่นไม่ว่าจะเป็นมิซู nissan เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์เป็นความเป็น unique นะคะ nissan ใหญ่ๆตรงนี้นะคะจมูกเขาบิ๊กเบิ้มสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวไฟซ้ายขวาใหญ่ๆรับกันกับตัวกระบะ nissan เลยค่ะ ชอบมากๆเลยนะ nissan นี่คือแบบตัวกระจังหน้าเด่นตะโกนมาแต่ไกลค่ะ ปิดสัญลักษณ์บอกเลยถ่ายได้ค่ะ ตัวแม็กทั้ง 4 เส้นค่ะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กเดิมจากโรงงาน แล้วก็ตัวยางเป็นยางของ Bridgestone ค่ะ ยาง Bridgestone ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรง ความปลอดภัยอยู่แล้ว พี่ๆได้ไปพี่ๆประทับใจแน่ๆค่ะ ข้างในยิ่งจะบอกว่าข้างในของคันนี้นะข้างนอกเป็นสีส้มอิฐแล้วนะ แต่ข้างในอ่ะทำให้เราสบายตามากยิ่งขึ้น ข้างในเป็นสีครีมค่ะเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีม เปิด cab ได้นะคะคันนี้หน้าหลังเป็นสีครีมเช่นเดียวกันเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ตัวห้องโดยสารจะดูกว้างขึ้นเนื่องจากเขาเป็นสีโทนสว่างนะคะพวงมาลัยเป็นสีเทารับกันนะคะ มี เครื่องเล่น CD ให้ตรงนี้ค่ะนะเล่น CD เล่นวิดีโอ VCD เล่น FM เล่นอะไรได้หมด Air Conditioner ดีมากๆ test ให้ทุกคันนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ manual ค่ะ บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการต้องจัด nissan นะคะ ยิ่งใหญ่มากๆจริง สวยจริง ๆ เด่นจริง ๆ ราคาดีจริง ๆ ต้องยกให้พี่ใหญ่ nissan เขาเลยค่ะ ความถูกของเขาความดีของเขาถ้าไม่จัดเสียใจนะจ๊ะ คันนี้ขายเพียง 290,000 บาทเท่านั้นค่ะ รีบมาจัดนะคะ ที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงได้ทุกสาขาค่ะพี่ ไม่ว่าจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่กาฬสินธุ์สาขาสารคาม สาขาร้อยเอ็ดสาขาขอนแก่นสาขาบ้านไผ่ มีให้พี่เลือกทุกสาขาเอารถไปให้ดูได้ด้วยคันนี้นะคะสำหรับคันสุดท้ายที่เปิดใน YouTube วันนี้คือ Mazda BT 50 Pro Cab ค่ะ คันนี้ปี 61 70,848 กิโลเมตรค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการทั้งไฟตาทั้งกระจังหน้าต้องจัด Mazda ไม่เอาได้หรอคะ คันนี้สีขาว สีขาวแบบขาวสวยขาวจั๊วะถ้าเป็นผู้หญิงขาวหมวยถ้าเป็นผู้ชายขาวตี๋ค่ะ ได้ไปแล้วหลับสบายกินอิ่ม มีความสุขราคาน้องไม่แรงค่ะ บอกเลยค่ะ แม็กของเขานะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานค่ะ มีสัญลักษณ์ของ Mazda นะคะ ตรงแถวดุมล้อนะ ยางก็สวยบิ๊กเบิ้มเลยของดีสโตนเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นแล้วนะคะ มีบันไดข้างให้ค่ะสำหรับคันนี้มีบันไดข้างให้ถึงจะสูงแต่ว่าปีนขึ้นปีนลงสะดวกสบายนะ คันนี้ข้างในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ สีดำเช่นเดียวกันค่ะ เปิด cab ได้หน้าจอบอกเวลานาฬิกาดิจิตอลอยู่ข้างบน แล้วก็วันที่แบบดิจิตอลค่ะ แอร์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่ใส่ซีดี มีปุ่มกดมากมายหลายอันเลยกดเล่นไปเลยค่ะ เป็นเกมกดไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้นะคะเป็นปุ่มปรับแอร์ค่ะ แล้วเป็นเกียร์ manual บอกเลยว่าราคามาสด้าถูกใจสบายกระเป๋าบอกแล้วเอาไปแล้วกินอิ่มนอนหลับเพราะเราผ่อนได้ เราผ่อนสบาย เราซื้อได้ในราคาดีๆ ในปีใหม่ๆ แบบนี้นะคะ อันนี้นุ่นขายเพียง 320,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ Mazda BT 50 Pro ค่ะ วันนี้เปิดมาเป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจไหมคะ ทั้งหมดที่นุ่นเปิดมาให้ทั้งหมดนี้นะคะ 7 คันนี้นะคะ พี่ๆสามารถโทรเข้ามาหานุ่นได้เลยนะคะ ถามขอดูรูปเพิ่มเติม ให้ส่งวิดีโอเพิ่มเติมให้ได้ นุ่นสามารถส่งรถให้พี่ๆได้ทั่วไทย ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่ไหน ส่งไปให้ได้ถึงหน้าบ้านค่ะ ขึ้นรถสไลด์ไปให้เลยรถพี่ๆไม่เป็นรอยไม่ถลอกแน่นอนนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อสำหรับนุ่น EP 3 นี้นุ่นจัดให้ EP 3 นี้นะคะ ก่อนจะลากันไปขอฝากช่องทางติดต่อของบริษัทกาฬสินธุ์ง่วนเชียงค่ะ 085-885-8495 หรือ Line KNGC 888 หรือสามารถไปดู Facebook นุ่นได้ที่ขายรถมือ2กาฬสินธุ์ง่วนเชียงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เปิดให้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ